สวัสดีครับท่านผู้ชมก็ยินดีต้อนรับสู่ช่องฟางลั้นลาครับวันนี้ผมก็จะส่งเจ้าโขง125ตลกไปทำสีอะครับ ก็เหตุผลที่ผมจะส่งไปก็คือ มาดูดิ ก็คือ ตอนที่ผมใช้สเปรย์พ่นนะครับก็ตรงนี้ พอประกอบปุ๊บอะไรแล้วสีอ่ะ มันลอกครับทุกคน มันเลยเป็นตะเก็ดตะเก็ดเนี่ยสีมันแตกครับทุกคน ก็คือเหมือนผมลองพื้นอะบางไปหรือว่าทำสีจริงบางไปนะครับก็เดี๋ยวส่งไปทำสีรถยนต์ดีกว่าทุกคนใช้กาวพ่นผมว่า น่าจะใช้เป็น 2K ครับมันน่าจะเนียนกว่าทำเองครับทุกคนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมจะให้ทางร้านเขา ปะผุให้ครับ นี่ตรงนี้ปะผุให้เขาปะผุแล้วก็โป๊ะช่วงนี้ โป๊ะช่วงนี้ให้ แล้วก็ ให้เขาทำสีเป็นสีดำให้ดีกว่าทุกคนมันจะได้เนียน โอเคครับเดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านเลยดีกว่าทุกคน let's go โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านแล้วเดี๋ยวเอาโครงไปให้เขานะครับ ได้ไหม เดี๋ยวเราคืนแล้วก่อน นี่ก็อยู่ที่ร้านนะเดี๋ยวให้เขาตีราคาว่าเท่าไหร่ก่อนนะทุกคนว่าทำสีโครงเท่าไหร่ ให้ผม นี่ ผมไว้อยู่นะ ผมมีถังด้วยเอาถังมาทำสีเลย
สั่งน้ำมันด้วยอะ
ใช่ นี่ที่ใช้สเปรย์พ่นมันลอก
รอดเพราะว่ามันที่ไอ้นี่สีน้ำยากอเกตไว้
ใช่ ใช่ครับ
นี่มันต้องเอาออก
ใช่แล้วก็โป๊ตรงนี้ด้วยนะพี่ โป๊แล้วก็มีถังน้ำมัน แล้วก็พวกมะพร้าว ประมาณกี่วัน
วันนี้วันอะไรนะ
วันนี้วันจันทร์
สักประมาณ สักวันพฤหัสวันศุกร์เนี่ย
ได้
ก็เอาอะไรมาบ้างมีเอามาชิ้นเดียวละ
มีอันนี้เดี๋ยวเอามาให้อีก
เดี๋ยวดูทางไหนเรียกว่านัด
ก็มี ถัง ก็จะมีพวกถัง อะไรนี่อันนี้เป็นมะพร้าว สีเดียวกันหมดเลย ทำสีดำผมพี่ทำเป็นสี 2K แล้ว
อ่า
จะทนกว่าใช่ไหม
ทนกว่า พอดำนี่มันก็จะเงาวับเลยนะ
ใช่ใช่ แรกมันพอใช้สเปรย์มันพออัดน็อตปุ๊บแตก
สเปรย์เขาไม่พ่นกันหรอก พออัดแล้วมันก็เยิ้ม
ใช่ใช่มันแตกพี่
พอเราจะพ่นให้มันเงาอ่ะแล้วมันก็แตก
ใช่ครับแต่มันเงานะเข้าไป
แต่ว่าเขาไม่ค่อยใช้กันหรอก
ครับผม
มันเป็นงานซ่อมเล็กๆน้อยๆ
ใช่
แค่สเปรย์
ก็จะมีอยู่แค่นี้ประมาณ
แล้วตรงไหนที่ว่าผุ
เนี่ยมันมีรอยอยู่ช่วงเนี้ยพี่
ติดรูนี่เหรอ นี่มั้งอ่ะ
ใช่ใช่รูตรงนี้ แต่ โป๊ได้ไหม หรือว่าต้องเชื่อม
ต้องเชื่อมก่อน ถ้าโป๊ไปปั๊บเดี๋ยวพนักงานจะหลุดตรงเนี้ยที่
อ๋อ ได้ครับ
มันต้องเลยแปะเนี่ย
แล้วก็เจียวใช่ไหม ครับผม ก็สีเดียวกันหมดเลย
เนี่ยเพราะเราไม่ได้ตีไอ้นั่นเลยไปพ่นสีขัดปั๊บไม่มีค่าเลย
ใช่ครับ
ต้องใช้ตัวสีเทานั่นนะไอ้ตัวกอเหล็กไม่ให้สีร่อนนะ ก่อนจะพ่นสีต้องลงตัวนี้ทุกครั้งไง
สีเคลือบเหล็กก่อน
สีเกาะ กันร่อนนะ
แต่ผมใช้สีธรรมดาพ่นเนี่ยมัน
หลุดหมดอ่ะ
ใช่ใช่ ก็เหลือแค่ชุดนี้ไงเพราะว่าชุดอื่นผมทำหมดแล้ว ก็ยังไงเดี๋ยวติดต่อมา
จ้ะ
นะ
คือทุกสีเหมือนกันหมดนะหน้าสีเดียวกันทั้งหมด
ใช่ครับสีดำ สีดำหมดเลย
เนี่ยมันจะเน้นจะเป็นเฉพาะไอ้ช่วงที่ว่าจะไขน็อตไงพอเราไขน็อตเรา
ใช่ใช่ใช่ พอเราขัด
แหวนมันจะหมุนหมุนมันหลุดออกหมด
ใช่เนี่ยแบบช่วงเนี้ยพี่
นะ ตรงไหนที่มีน็อตอ่ะ
จะเน้น
มันจะ ต้องเกาะงั้น ถ้าเราตีน้ำยาปั๊บว่ามันจะแค่เป็นรอย ที่แหวนซี่ไป
อ๋อ
มันจะไม่หลุดออกมาเป็นแผ่นแบบนี้
อันนี้ผมเอานิ้วขูด เนี่ย
มันไม่เกาะเลย
ใช่มันไม่เกาะมันไม่เกาะพื้นเลย
เพราะมันเดิน เพราะขนาดมันเดินหมดแหละ
หลุดเลี่ยมเลย
เนี่ยไม่เหลือเลยดูดิ
ครับผม
สภาพนะ
หลุดง่ายมาก
เอาไว้
ว่ามันบางนะพี่
แต่มันไม่เกาะเลยไง มันไม่มีอาการเกาะเลยตามหลักถ้าเกาะเนี่ยมันจะไม่ดีดแบบเนี้ย
ครับครับ
มีเท่าไหร่ก็ออกหมด โอเครู้เรื่อง
ครับยังไงโทรมานะพี่
ถ้าฝาถังไม่ได้มาเหรอ
ฝาถังไม่ได้มา
เพราะเดี๋ยวเราเวลาเราขัดน้ำจะเข้า
เอาอะไรไม่มีอะไรเอากระดาษ
เพราะเดี๋ยวถังสกปรกเราต้องใช้ขัดน้ำไง
พี่แล้วไอ้พวกที่มันเป็นสนิมข้างใน เรามีวิธีแก้ไหม
ไม่มีอะข้างใน
ต้องเอาดาวกระดาษของทา
ให้ล้างแบบนั้นอย่างเดียวเพราะว่ามันอยู่ข้างในเราไม่สามารถทำอะไรได้
นั่นก็หาอะไรปิดก็ได้พวก โอเค
ปิดไม่ค่อยแน่น เอาพวกพลาสติกปิดมันจะไม่ค่อยแน่น
เพราะเราขัดน้ำแป๊บด้วยอะไรด้วยเวลาลงไปข้างในมันจะทำให้ข้างในแดง
น้ำมันเข้าได้น้ำแป๊บน้ำอะไรอ่ะ
เพราะเราไม่มีฝาปิด
โอเคครับ
โอเคเรื่อง
ครับผมยังไงก็ ค่อยมาครับ
ไป
ประมาณวันไม่ศุกร์ก็ประมาณศุกร์เสาร์ที่ได้เดี๋ยว ผมมารับก็ได้ โอเคครับ ขอบคุณครับพี่
อ่า
โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราค่อยมาถ่ายตอนเสร็จอีกทีนะครับก็สวัสดีก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ